กดติดตามคนขายสุ่มแฟมิลี่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ FC ทุกสารทิศทั่วทิศบนโลกใบนี้นะครับ ทั้งอาเซียน เอเชีย ยุโรป อเมริกาใต้ อเมริกาเหนือ <laughs> ทวีปแอฟริกา บ้านก็มี FC ทั้งลาวเพิ่น เขามาให้กำลังใจนะครับ
ว้าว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 
มี FC มาถามว่า คิวยาว ผมจะรับ <coughs> ถ้าเขามาเบิ่ง คลิปนอกก็ ประชาสัมพันธ์บอกไปเลยว่า เดือนนี้เต็มแล้วครับถ้าผม ต้องติดตามเบิ่งคลิปผมถ้าผมส่งกรง ช่างต้อมในส่งเมื่อไรก็
ห่วย
หลังจากมือ่ส่งมือหนึ่งนะครับทักเข้ามาเลยนะครับเนาะ
แม
ทักเข้ามาหาผมเลย ถ้าใครจะสนใจจะเอาแบบไหนแบบใดก็ทักเข้ามาเลยเนาะ ผมลงคลิปก็สิประมาณ วันที่5วันที่6ที่จะเสร็จนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็ ที่ส่งไปส่งแล้วก็สิรับมาเลยนะก็คิว ก็สิลองคุยกับ ไอ้ น้องมึงว่ารับคิว2 เดือนเนี่ย3 เดือนเนี่ยเราต้องเขียนคิวไว้นะ คือ รับ แบบ ถ้าสิรับ2 เดือน3 เดือน มันก็สิยาวโพดนะครับก็คือรับ2 เดือนพอ เดือนนี้กับเดือนหน้าเป็นสินะเดือนที่1เดือนที่2คือรับ20
แก้วแก้วแก้ว
คน ประมาณแบบนี้เนาะครับ ถ้าเปิดรับผมจะลง คลิปบอกเนาะครับเนาะ ว่าจะรับจังใดจังใดเนาะครับ โอเคเนาะเข้าใจเนาะครับเนาะ ถ้า <coughs> ผมส่งกรงนกแล้วก็ทักเข้ามาเลย ว่า ประมาณวันที่10วันที่10 มีนาเนาะ ผมสิเปิดรับ อีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ ถ้าไปได้เข้ามาเบิ่งก็ แล้ววันนี้ก็ผมก็สิไปแปะไว้อยู่เพจเนาะก็สิไป ลงโพสต์ไว้เนาะว่าสิรับ เมื่อใดเมื่อใดเนาะครับ ก็อีกทางหนึ่ง YouTube อีกทางหนึ่งเนาะก็ใต้คลิปก็เปิดเข้าไปเบิ่งก็ได้ ว่าเมื่อใดเมื่อใดผมจะรับเนาะ นี่ผมจะเขียนใต้คลิปตัวนี้นะครับที่ผมสิลงตอนเช้านี่ เพราะว่าตื่นมาก็ นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้กับข้าวกับน้ำให้ลูกกินคือเก่านะครับ ก็พอดีแห้งพอดีนะครับ ตากแดดแดดก็ออกจนเมื่อวานน้อยหนึ่ง วันนี้อุบลน่าสิ19-20 องศาประมาณนี้ครับ วันนี้น่าจะมีแดดนะครับ เพราะว่า มัน คือจัง ตะวันแดง สีแดงๆขึ้นมาแสดงว่า ดวงอาทิตย์จะขึ้นนะครับ แต่ว่าผมมองลงไปมันหนาว <laughs> ลมหนาว ก็เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวสิ ไปนั่งกินกาแฟ เบิ่งตะเวนตกเนาะ ไอ้ตะเวนขึ้น <laughs> เบิ่งตะเวนขึ้นกันเนาะครับเนาะ <coughs> นึ่งข้าว เดี๋ยว ไป นึ่งข้าวสุกก็สิเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินนะครับ มีเรื่องเบา 2-3 เรื่องเนาะเดี๋ยว <coughs> นึ่งข้าว กับข้าวให้ลูกกินไปโรงเรียนนะครับ มันนี้ไปทั้งเอื้อยทั้งน้องนะครับสองคน ก็ <coughs> อาจจะมีเรื่องเบาเนาะเรื่องแรกก็ ผมตอนแรกผมเอาไผ่น้ำนะครับไผ่ป่านมาถักเป็นลายมันก็ โอเคอยู่แต่ว่ามันจะบ่งามคือไผ่เหลืองนะครับ ไผ่เหลืองว่าเวลามันแห้งแล้วมันจะคือหวาย นะครับตัวนั้น เวลาถักไป จังเลี้ยวไปมันก็คือหวายนะครับ <coughs> ที่เราแบบโค้งๆม่นๆคือหวายมันก็บ่ได้นะเพราะว่าไม้มันแข็ง ไม้ไผ่มันแข็งเราก็เฮ็ดเป็นติวแต่ว่าเราอะ ขูดติวขูดคมมันออก เพื่อการพ่นสีที่ให้สีมันเข้าไป ซึมเข้าไปนะครับซึมเข้าไปในไม้แล้วก็ มันก็สิบ่ลอก ก็ความทนมันก็ทนขึ้นไปอีก ไม้นั้นถ้าถือสีถือ ยูนิเทนนั้น มันอยู่หลายๆปีนะครับ แล้วก็บ่เกิดรา แล้วก็บ่ลอกข้อดีของเขาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิลงไปตัดไม้เนาะเพราะเบิดแต่ไม้ ที่ตัดมาก็ได้ หกกรง เบิดไม้ไปหลายอยู่ครับ ไม้นั้นเปลือง ต้องมาขึ้นลายนะครับ <coughs> ถ้าขึ้นลายแล้วมันเปลือง นะครับ ขึ้นลายมันเปลือง ดีข้อดีของช่างต้อมโชคดีเนาะ ที่มีไผ่เหลือง ก็ปู่ย่าตายายเพิ่นปลูกไว้ให้ ก็พอได้เอามาทำมาหากินได้ บ่ต้องไปซื้อบ่ต้องไปลงทุน ก็ประหยัดค่ากับข้าวค่าขนมลูกไปอีกนะครับ แล้วก็ ต้องอยู่นำแม่เนาะแม่เพิ่นก็สุขภาพบ่ดีเพิ่นก็เฒ่าแล้ว โรคเพิ่นก็หลาย โรคความดันโรคไทรอยด์โรค เป็นภูมิแพ้ เป็นโรคประสาทหัวใจนำเนาะครับเนาะ จิตใจเพิ่นก็เปราะบางแต่ผู้บ่อดทนก็อยู่นำบ่ได้เนาะผู้เป็นโรคแนวนี้เนาะ ต้องใจแข็ง อดทนเนาะครับเนาะ ลูกสองคน ก็ สู้ไปนะครับแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็สู้ไป มีพริกกิน มีเกลือกินเกลือเนาะ มีกับดีๆก็กินกันไป ตามประสาเนาะครับ เราบ่ได้เกิดมาสุขสบาย คือคนอีกหลายๆคนที่เขาเกิดมาแล้วเขาบ่รู้จักว่าการกินปลากระป๋อง การกินทอดไข่มันเป็นจั่งใดเนาะครับ เขากินนำเราบ่เป็นดอก คนที่เขา บ่รู้จักความลำบากคือเรานะแต่ว่า เขาบ่รู้จักว่า ความสุข แบบเราน่ะถึงเราสิลำบาก เราก็มีความสุขครับ ชีวิตเพียงพออยู่แบบ บ่ต้องไปอยู่ในเมืองเสียงรถ เสียงลาเสียงปัญหาคนเถียงกันตีกันฆ่ากันซุมื้อตามถนนหนทาง อยู่บ้านนอกเราอยู่ที่ของเรา อยู่นำธรรมชาติ อยู่นำ อาชีพที่เป็นภูมิปัญญาปู่ย่าตายายเพิ่นได้ถ่ายทอดไว้เนาะครับเนาะ ก็ถ้ามีเวลาถ้า ก็ขอบคุณยอดซับ ได้เพิ่มขึ้นเนาะ ที่ผมลงพยายามลงขยันลงคลิปเนาะ ก็ให้มันไล่ กันไปเพื่อได้ครบ 4,000 ชั่วโมงนะครับ ก็ยอดติดตามนี่ คนในประเทศ เกือบ170 ล้านคนนี่ คือสิมีคนเห็นใจนะฮักผมสักพันคนเนาะ ผมขอแค่พันคนก็พอ ผมบ่ขอหลายหรอกนะครับ คือสิมีคน บ่เกลียดขี้หน้าผมเนาะ สักพันคนก็ยังดีนะครับเนาะก็ฝากปากต่อปาก ฝากกด แชร์กดติดตามช่างต้อมเนาะ พ่อลูกสอง เลี้ยงลูกเลี้ยงแม่เนาะครับเนาะอยู่บ้าน ปัญหาก็มีกันทุกคนนั่นแหละครับแต่ว่า ถ้าได้เรียนรู้ในตัว จริงของผมจริงๆก็สิรู้ว่าผมเป็นคนแบบไหนเนาะครับ ผมเป็นคนแบบนี้แหละครับบอกจั่งซี้ เป็นจั่งซี้ ผม
There's not much to do
ตีหน้าบ่เป็นนะครับ
when all I can
ผมลูกผู้ชาย
is thinking
คิดจั่งใดก็ บอกออกไปจั่งซั้นเนาะ
not doing well.
เพราะฉะนั้นผมเลี้ยงลูกสองคนบ่ได้ดอกครับ
Don't know where you are, 'cause you're not here.
ป่านนี้ ลูกผมดื้อลูกผมเกไปเบิดทุกคนนั่นล่ะ
It's been way too long. If I could lay down beside you,
ความจริงเป็นสิ่งไม่ ตายเนาะครับเนาะ
I would, I would.
เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา
Nothing really matters,
อันนี้บ่มีหยังหลาย นะครับ
that's all I want to.
มัน ลง10 นาทีแล้วก็ต้องสรุป
I hope that you are safe and
ยอดเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝาก
that I will see you soon.
คนขายสุ่มแฟมิ ลี่เนาะครับเนาะ
If I could lay down beside you, I would, I would.
ครับสวัสดีครับ
I would.
ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ
I would.